ครับก็ พรุ่งนี้จะกลับกรุงเทพแล้วครับผมก็เลย มา ตัดกิ่งไผ่นะครับเพื่อไปชำไว้นะครับเพื่อจะได้ขายนะครับ ผมก็ เลือกอันที่มีรากออกนะครับ รู้สึกว่าต้นนี้ รากจะมีอยู่1 2 2กิ่งใหญ่ๆนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะดึงลงมาได้หรือเปล่าครับนู่นสูงนะครับเดี๋ยวเรามาตัด ออกนะครับ แล้วนะครับผมจะเห็น นี่ครับ มันเป็นรากมันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาง่างนี้เป็นกิ่งพันธุ์นะครับ แล้วก็นี้แล้วก็อันนี้ด้วย นี่น่าจะได้สัก3กิ่งนะครับผมตัดลงมา เพื่อน ได้มาแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ มาตัดกิ่ง ครับได้มาแล้วก็เราจะทำการแต่งนะครับ ตอนนี้ได้2อันนะครับเพื่อนครับ ได้2งาน มีหน่อเลยครับ ผมจะไว้แค่ตาเดียวก็พอ นี้ผมก็ตัดออกเลย อ๋อมันไม่ต้องออกก็ได้ครับไว้อย่างนี้แหละ นี้ก็รากมันจะออกตรงบริเวณนี้ครับ บริเวณตุ่มข้างๆล่างนี้ครับเป็นรากฝอย นี่ก็ได้เพิ่มมาอีก นี่ก็ได้ประมาณ20กว่ากิ่งนะครับ นี่ก็จะตัดตรงนี้ออก ครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เราได้รากไผ่แล้วนะครับเราก็ จะไปจุ่ม น้ำ M100 หรือว่า กะปินะครับไว้สัก 2-3 ชั่วโมงแล้วค่อยเอาไปชำลงถุง ผมชำตื้นๆนะครับแล้วก็ปล่อยตาไว้แค่ตาเดียว เพราะว่ามันจะได้ เกิดออกมาเป็นต้นใหญ่ๆเลยนะครับ ครับวันนี้แวะเวียนมาเยี่ยมสวนไผ่1 ไร่นะครับนี่สวนไผ่ผม ประมาณ60 กอนะครับทีนี้ ต้นหญ้ามันเยอะนะครับก็เลยจะ มาตัดหญ้าสักหน่อยนึง มะพร้าวที่ปลูกไว้ก็เริ่ม ปีกว่าแล้วครับได้ต้นแค่นี้ครับแต่ต้นมันสูงนะครับปลูกพร้อมกัน นี้มะม่วงซื้อมา100 กว่าบาทนะครับนี่ก็ เป็นต้นแล้วครับเหลืออีก1ต้นได้2ต้นนะครับ ตัวนี้เป็น ฝรั่งกิมซุงนะครับซื้อมาอย่างนิดอย่างหน่อยนะครับมาผสมผสานนั่น นี่ผมจะมาตัดหญ้าบริเวณนี้นะครับออกนะครับให้มันเตียนเนาะ เดี๋ยวมาลุยกันเลยครับผมเพราะว่า จะรีบตัดนะครับเดี๋ยวจะกลับกทมแล้วนะครับ เอาหน่อไม้ไปขายครับเขาสั่งมาคุณยายเขาไปซับมา กิมซุงครับไผ่กิมซุง แก่ๆนะไม่มีเวลาไปซับ กันมาดูกันหน่อใหญ่นะครับหน่อมะกรูด ไม่ใช่หน่อเล็กครับหน่อโบเลย ประมาณโลเพิ่น โลได้บ่ ไม่ทำไงล่ะนี่3 อัน 4 อันนี่นะ แถมก็เป็นไงหรอป้า
กองละ20
วู้20 3 ลูกเอ้ยไม่ใช่สามหน่อ20
ทางประเทศมันบ่มียอด บ่ใครมียอด เงาประเทศทางประเทศ